ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะป่วยนะคะ สุขภาพมีปัญหาระวังสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ หลายๆคนนะคะ ช่วงนี้จะได้ยินข่าวจะมีคนซื้อของมาฝาก มีคนคิดถึง หลายๆคนกำลังคิดถึงบ้าน คิดถึงคนในครอบครัวนะคะ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องให้คิดหนักคิดเยอะนะคะ ช่วงนี้คุณอาจกำลังรออะไรบางอย่าง กำลังคิดที่จะมองหางานใหม่ๆ มองหาช่องทางในการหาเงินนะคะ มองหาช่องทางในการหารายได้ ช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงหมุนเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี จะมีคนซื้อของมาฝาก ใครที่รอความรักนะคะ จะได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีขาวให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ เก้าสองหนึ่ง นะคะ แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ